ปลากิจกรรมครับของโอโมสโกะก้อยฟาร์มคือกีรินชิโร่กับชิโร่นะครับโอเค28วันนี้ครับ ปลาเข้าครับ อันนี้มาดูได้ครับคนนี้ชื่อคุณตู่ครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ นี่
สวัสดีครับ
เราเล่นกันนะครับนี่เอ็มก็ซีล่าครับแต่ที่ภูมิใจจริงๆคือกีริน X1 ครับปีแรกครับไม่มีใครรู้ครับ นี่ครับ X1 ครับเป็นกิรินครับกิรินไม่เคยเจอครั้งแรกเลยครับกิริน X1 สวัสดีครับมาเจอกับปลาชิโร่จิริที่จะนำมาเล่น Skill Contest นะครับอันนี้เป็นอาหารเร่งโตของ Aqua Master นะครับวันนี้เป็นวันที่ 23 เราเริ่มให้อาหารในห้องกักโรคนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาชมกันดูนี่เป็นอาหารของ Aqua Master เราใส่น้ำมันลงไปเพื่อที่จะให้มันนุ่มนะครับสำหรับปลาเด็ก นะครับ โอเคแล้วพอถึงวันงานมาดูกันว่าอัตราการโตเป็นยังไงครับ สวัสดีครับวันนี้วันที่ 30 ครับเดือนมกรานะครับเราจะ feed ตัวนี้ครับ Aqua Master นะครับเป็นอาหารปลาซึ่งเรา feed มาได้พักหนึ่งแล้วก็ผมว่าน่าพอใจมากนะอันนี้เป็นตัว growth นะครับมาดูตัวปลานี่เป็นปลากิจกรรมนะครับอันนี้เป็นกิรินชิโร่ ดู body ฮะดูฮะ ผมเห็นแล้วแบบโอ้โห มันตึบมากเลยครับ ตอนนี้เนี่ยขนาดนะครับ ตอนที่มาใหม่ๆเนี่ยประมาณ10 เซนนิดๆตอนนี้ขึ้นมา12แป๊บเดียวเองนะฮะ เพิ่งผ่านกักโรค เร็วมาก ที่ กินทั้งวันฮะ โอ้โหแต่ body ดี โอเคสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่บ่อของชิโร่อุจิรินะครับขอประกาศเลยนะครับชิโร่อุจิริของเราปีนี้กิรินชิโร่อุจิริเป็นครั้งแรกของโลกนะครับอาหารปลาที่เราให้ครับโค้ดครับ For Master ให้มาพักหนึ่งแล้วครับวันนี้วันที่7 กุมภาพันธ์ครับตอนนี้ให้มาได้ประมาณ2 อาทิตย์นะครับหลังจากกักโรคนะครับโตไซจากไซส์ขนาดนี้ครับ10 เซน11 12 เซนลองมาชมกันครับเราจะให้ชมที่ X1 ก่อนนะครับกิริน X1 ว้าว นะครับดู body นะฮะนี่ดูนะครับ โอ้โหอล่างช่างนะฮะดูครับ นี่คือ X1 ครับ Super Body เพราะว่าพ่อเป็นโคฮากุครับแล้วเราจะมาดู M Godzilla กันครับชมครับ โอเค ดูครับ ว้าวนะครับ ตอนมานี่ตัวอย่างนี้เองนะครับเนี่ย ตอนนี้นี่ครับ ดูตัวครับ ดู นะฮะ แล้วปลาเนี่ยผมชอบนะครับ ปลายาวๆนะครับ โครงสร้างยาวๆนะครับ ผมชอบมาก ปลาโครงสร้างยาวเนี่ยชอบที่สุดนะครับ คราวนี้ก็มาเน้นที่ combination นะฮะ แต่โครงสร้าง body conformation เนี่ย ยาวๆเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบมาก นะครับ ดูอีกทีครับ M Godzilla ครับ ตอนนี้คือซูมิเด็กถอดออกแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะพัฒนาเป็นซูมิจริงๆของเขาหรือเรียกว่าซูมิหนุ่มๆนะครับ จาก baby ก็เป็นซูมิ teenage baby ซูมิมาเป็น teenage ซูมิสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตปลากิจกรรมนะครับ Shiro Skill Contest ครับกิรินชิโร่กับชิโร่ธรรมดานะครับกรรมนี้กิรินชิโร่เป็นลูก X1 วันนี้เป็นวันที่ 6 นะครับ มีนาคมนะครับปลาตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับ กินอาหารของ Aqua Master แล้วเดี๋ยวเรามาชมกันครับ ตอนนี้เขากำลังจะจับปลาอยู่ อันนี้เป็น M Godzilla นะ โอ้ เป็นปลาวัยรุ่นไปแล้วดู จากปลาปกติครับ ตอนนี้กลายเป็นปลาวัยรุ่นไปแล้วครับ ตอนที่มาในตัวเท่านี้นะฮะ10 เซน10 นิดๆนี่20ได้แล้วครับ อัตราการโตดีครับ body สวยนะ body conformation นะครับ สวยงาม โอ้ ปีนี้ดีครับ M Godzilla ดีเลย ปีนี้ผมว่าโอเคเลย แล้วปลาก็จะออกเป็นตาเตกอยเอามาอีกแล้ว มาเลยครับ เร็วๆสิครับ ไป โอเคโว้นี่ ตัวนี้ต้องมี22 23 เซนแล้วอะ โตไวมากนะครับ ครับหลังที่พี่ตู่ได้ตักขึ้นมาอันนี้เป็นบ่อของ X1 นะครับกิรินชิโร่และนั่นเป็นบ่อของ M Godzilla เรามาดูตัวปลากันอีกครั้งหนึ่งเมื่อกินอาหารของโรส Aqua Master เข้าไป ผมว่าช่วยได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ชมฮะ โอเคนะครับ ที่ผมบอกว่าตัวนี้ประมาณ 24-25 เซนนะครับ จากปลาที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ย นะฮะตัวประมาณ 13 เซนนะครับ ตอนนี้อัตราการโตขึ้นมาเยอะมากนะครับ มาดู X1 ครั้งแรกของโลกที่ Pesto Koi Farm ชมครับ ดูครับ ดูเจ้าตัวดำนี่นะครับ ตัวนี้ต้องมี 22-23 เซนนะครับกิรินนะครับ เป็น X1 นะครับ ครั้งแรกของโลกนะครับ ดูฮะ ดู body ครับ นะครับ ผมจะจับตัวธรรมดาขึ้นมาให้ดู body แล้วกันนะครับ ไม่ต้องเลือกตัวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย ตัวสูงดี X1 จะตัวสูงครับ เป็นปลาที่ตัวสูง โอเค เยี่ยมไปเลยครับ ยินดีกับผู้ที่ได้เล่นกิจกรรมครับ ครั้งนี้ Omasco Skill Contest Pesto Koi Farm M Godzilla vs กับ Kirin X1 ครั้งแรกของโลก